เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับวันนี้เป็นนิสสันครับซันนี่นีโอ ปี 03 ครับ เครื่องดีเกียร์ดีรถสวยๆเลย แล้วราคาถูกมากเลยนะครับคันนี้เจ้าของเปิดมาที่ 22,000 บาทเท่านั้นเองครับ รถสภาพดีมีสเกิร์ตล่างรอบคันล้อแม็กเดิมของนิสสัน สีสันบางๆ ภาษี 67 นะครับ ภาษีขาดก็ไปต่อได้ปกติครับไม่มีปัญหา ราคามอไซค์ครับ เล่มเอกสารมีให้ครบ ภายในแผงคอนโซลกลางมีขาดนะครับ ไม่ครบนะครับ แผงคอนโซลกลางตามรูปเลยครับ ตรงนั้นก็ปกติครับก็ไปซื้อใส่เอาได้ Shopee มีขายครับ แถมประตูตัดลายไม้ ห้องโดยสารยังโอเคครับ เบาะไม่ขาดเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังเลย ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ เล่มครบนะครับพิกัดดูรถอยู่อากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวเอง นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สามารถติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าและซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ